พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ผู้เป็นความหวังของใจ ข้าพึงอาศัย เชื่อใน พระองค์เท่านั้น พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า แค่ขอพึ่งพาพระคุณ พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ ชีวิตที่เหลือข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ
พระวจนะของพระเจ้านะครับที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 7 ข้อที่ 7 พระธรรมสุภาษิตบทที่ขออภัยนะครับบทที่ 17 ข้อที่ 17 นะครับ เราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3 มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยากครับต่อไปเราจะรับฟังพระคำของพระเจ้าจากศาสนาจารย์ดร.ประสาทพงษ์ปั้นสวยครับขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องที่กำลังร่วมนมัสการพระเจ้าผ่านทางซูมของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนและผ่าน รับชมรับฟัง ร่วมรับพระพรทาง YouTube หรือทาง Facebook Live ของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้ เป็นเช้าที่สดชื่นและแจ่มใสใช่ไหมครับที่เราพร้อมที่จะ ก้าวเดินต่อไปและ รับใช้องค์พระเจ้าร่วมกันในวันนี้หัวข้อที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้ ก็เป็นหัวข้อที่ กระตุกความคิดของเรากระตุกความคิดของผมด้วยเช่นเดียวกันว่าเราเกิดมาทำไม หัวข้อก็คือว่าคุ้มค่าที่ได้เกิดมานะครับพี่น้องมีความรู้สึกว่าตนเองคุ้มค่าไหมที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง บางคนก็บอกว่า ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะฮะบางคนก็บอกว่า เกิดมาทำไมนะฮะ ต้องมาพบเผชิญอะไรสิ่งต่างๆมากมาย ถึงนี้เองก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราถูกรบกวน จนทำให้เรารู้ว่าทำให้เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะครับ ทำไม ต้องเป็นอย่างนั้น และบางคนอาจจะถามว่าทำไมพระเจ้าจึงสร้างเรานะฮะทำไมพระเจ้าสร้างเรามา ความจริงแล้ว พระคัมภีร์ได้เป็นคำตอบให้กับเราและเป็นคำตอบมาหลายยุคในอดีตโบราณกาลและคนในอดีตก็ได้รับคำตอบว่าเขาเกิดมาทำไมคำตอบสั้นๆจากคำถามที่ว่าเกิดมาพระเจ้าสร้างเรามาทำไมก็เพื่อที่จะเป็นที่ชอบต่อน้ำพระทัยของพระองค์ ในวิวรณ์บทที่ 4 ข้อ 11 บอกว่าองค์พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญพระเกียรติและฤทธิเดชเพราะว่าพระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงก็ทรงสร้างขึ้นแล้วและดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ เพราะฉะนั้นเองพี่น้องครับเราเกิดมาก็เป็นเพื่อที่จะเป็นที่ชอบน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่ ให้เราเกิดมาในโลกนี้ ก็ให้เรา เกิดมากับให้เรา เกิดมาด้วยความรักใช่ไหมครับ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เกิดมาด้วยความบังเอิญเกิดมาแบบไม่ตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราอาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่เมื่อเราได้เกิดมาแล้ว พี่น้องครับพระเจ้าทรงให้เราเกิดมาไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม พี่น้องครับ และสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราใช่ไหมครับพระองค์ทรงสร้างเรา และพระองค์ทรงสร้างเราให้ต่ำกว่าพระองค์ต่อหน่อยแต่หน่อยเดียวเท่านั้นและสมศักดิ์ศรี ให้กับเราให้เกียรติกับเราเพราะฉะนั้นเอง เราอย่ารู้สึกท้อใจหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเกิดมาทำไมนะครับพี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามอย่าง พระองค์หมายความว่าอะไรหมายความว่า พระเจ้าทรงสร้างทุกคนให้คล้ายกับพระองค์ นะ คล้ายกับพระองค์คล้ายอะไรบ้างมีอยู่3อย่างด้วยกันคือด้านจิตใจ พระองค์ทรงสร้างให้มนุษย์มีเหตุมีผล และสามารถเลือกที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ได้และสิ่งนี้ก็สะท้อนถึงพระลักษณะ ของพระเจ้าด้านพระสติปัญญา ด้าน ความมีอิสระของพระองค์และส่งผลให้มนุษย์มีอิสระที่จะคิดที่จะทำตาม ที่ตนเห็นชอบดังนั้นทุกครั้งที่ เราทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือไม่ว่าจะเป็นวาดรูปไม่ว่าตั้งชื่อ สัตว์เลี้ยงต่างๆเราก็กำลังสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรานะครับ การทรงสร้างของพระเจ้าตามพระลักษณะของพระองค์คล้ายกับพระองค์ประการที่สองก็คือ ให้ ทรงสร้างเราในด้านศีลธรรม พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ชอบธรรม เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์และพระองค์ทรงบอกว่าทรงเห็นว่าดี นะฮะทรงเห็นว่าดี ศีลธรรมดีไหมครับดี นะฮะเพราะฉะนั้นเอง ในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อ31พูดชัดเจนเมื่อพระเจ้าทรงสร้างวันที่1 2 3 4 5 6วันถึงที่5นะใช่ไหมฮะพระองค์ก็ทรงว่าดี แล้วก็ตามพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสร้าง ความบาปก็เข้ามาในมนุษย์ทำให้มนุษย์คิดและทำสิ่งที่ไม่ดีและหรือผิดศีลธรรม แต่ในความบริสุทธิ์และความชอบธรรมก็ยังคงอยู่ในจิตใจใต้สำนึกของมนุษย์เราทุกคน เราจึงชื่นชม คนที่ทำดีหรือออกกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้สังคมอยู่อย่างเย็นอยู่เย็นเป็นสุขมีความยุติธรรมและมีความเท่าเทียมกันหรือเรามีความ หรือเรารู้สึกผิดเมื่อเราทำอะไรที่ไม่ดีลงไป นั่นเป็นเพราะเรากำลังสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้านั่นเอง และ พระเจ้าทรงสร้างเราให้คล้ายกับพระองค์ประการที่3ก็คือด้านสังคม นะมนุษย์ถูกสร้างให้อยู่รวมกันเป็นสังคม ที่จะเกื้อกูลมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ดังนั้นเองในหนังสือปฐมกาลบทที่1ข้อ28ถึง31ได้พูดชัดเจนใช่ไหมครับว่าพระองค์ทรงอวยพรแก่มนุษย์ตรัสแก่เขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในอากาศกับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดเราให้พืชที่มีเมล็ดทั้งหมดซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดินและต้นไม้ทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้าเป็นอาหารของเจ้า ฝ่ายสัตว์ทั้งหลายบนแผ่นดินนกทั้งปวงในอากาศและบรรดาสัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดินทุกสิ่งทุกอย่างที่มีลมปราณนั้นเราให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหารก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ทรงเห็นว่าดีนัก เพราะฉะนั้นเอง สิ่งสุดท้ายที่พระเจ้าทรงสร้าง คืออะไรครับมนุษย์ใช่ไหมครับและพระองค์ก็ทรงอวยพรและพระองค์ไม่เพียงตอบ ลงท้ายด้วยคำว่าดีเท่านั้นใช่ไหมครับแต่พระองค์บอกว่าดีเยี่ยม ดีนัก ดีเยอะๆนะฮะอันนี้คือ สิ่ง ที่ทรงสร้างสุดท้ายนั่นคือเราทั้งหลายแต่เราทั้งหลายดีเยอะไหมครับ ดีนักไหม ดีมากไหม บางครั้งเราก็ดีแตกนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าทรงสร้างโลกพระองค์ทรงสร้างอย่างมีวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับพระองค์ทรงสร้างให้มีความสัมพันธ์ที่จะเกื้อกูลกันและกันใช่ไหมครับที่จะ พึ่งพาอาศัยกันและกันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นั่นเองเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ใช่ไหมครับ ดังที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าไปนั้นทรงสร้างตามพระฉายาซึ่งตามพระลักษณะของพระองค์ให้เป็นชายและหญิงและอวยพรเขามีลูกดก และ ให้ชาย ละจากบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาที่จะเป็นเนื้อเดียวกันนั่นก็คือการที่เราจะมีความเกื้อกูล ซึ่ง กันและกันนะครับนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับแต่เมื่อมนุษย์คู่แรกได้ทำบาป อะไรเกิดขึ้นครับ ความสัมพันธ์การช่วยเหลือกันและกันก็ขาดหายไปใช่ไหมครับการช่วยเหลือการเกื้อกูลกันและกัน ขาดหายไป ปัจจุบันนี้เป็นไงครับหลายสิ่งหลายอย่างก็ต่อสู้กันธรรมชาติ ก็เอาคืน <laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่ามนุษย์ ได้ทำลายโอโซนได้ทำลายสิ่งสภาพแวดล้อมต่างๆที่ ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกื้อกูลกันและกัน นะครับเพราะฉะนั้นเองไม่ว่าแต่แม้แต่โรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับก็สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นผลมาจากการที่เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี กับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ พระองค์ก็ทรงรักมนุษย์ แม้ว่ามนุษย์จะไม่เชื่อฟังพระองค์ พระองค์ทรง รักมนุษย์ แม้ว่ามนุษย์จะไม่เชื่อฟังพระองค์ พระองค์ทรงรักเราอย่างไรครับพระองค์ทรงรักเราทั้งหลายโดยประทานองค์พระเยซูคริสต์มาบังเกิดมา พระองค์มาเพื่ออะไรครับมาเพื่อให้เรามีความสัมพันธ์อันดีกันกับพระองค์มีความสัมพันธ์อันดีกับ สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นนั้น นั่นเองในอิสยาห์บทที่9ข้อ6ถึงข้อ7ได้กล่าวชัดเจนใช่ไหมครับด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราชเพื่อการปกครองใช่ไหมครับของท่านจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นและสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุดเหนือพระที่นั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ที่สถาปนาไว้และเชิดชูไว้ด้วยความยุติธรรมความชอบธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาลด้วย ความกระตือรือร้นของพระเจ้าจอมโยธากระทำการนี้ ใช่ไหมครับกระทำพระเจ้าทรง ตั้งพระทัยที่จะให้ทุกอย่างได้กลับคืนดีกับพระองค์ ให้มีความสัมพันธ์ ดังเดิม พระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากอำนาจแห่งบาปให้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มีความสัมพันธ์กับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมานั้น นั่นเองพระวจนะของพระเจ้าหลายๆตอนใช่ไหมครับจึงมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันนะครับในสุภาษิตบทที่17ข้อ17ที่เราได้อ่านไปแล้วนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ผู้เขียนสุภาษิต กระตุ้นเตือนกระตุกความคิดของผู้ฟังว่าเราเกิดมาทำไมเรามิตรสหายทั้งหลายก็มีความรักอยู่เสมออยู่ทุกเวลาและพี่น้องเกิดมาก็เพื่อช่วยกันในยามยากลำบากพระเยซูคริสต์เสด็จลงมาบังเกิดใช่ไหมเกิดมาพระองค์ก็มีประสงค์ พระองค์ทรงเกิดด้วยความรัก ไม่ได้เกิดมาด้วยความรก ไม่ได้เกิดเพราะความ รังเกียจ แต่พระองค์ทรงเกิดมาด้วยความรักของพระเจ้าและเกิดมาเพื่อช่วยเรา ดังนั้นเองครับ เมื่อพระเยซูคริสต์เกิดมาเพื่อช่วยเราเราก็ต้อง เกิด ใหม่กับองค์พระเยซูคริสต์ที่จะ ช่วยเหลือกันและกันเหมือนดังที่พระองค์ทรงเกิดมา พี่น้องครับ นั่นเองส่วนเรา เกิดมาเพื่ออะไรครับบางคนอาจจะเกิดมาเพราะความเชื่อที่ว่าเรามีหลายชาติใช่ไหมเราเกิดมาเพื่อที่จะชดใช้กรรมเก่า นะครับเหมือน ภาพยนตร์เรื่องที่เราฮิตกัน ในอดีตและปัจจุบันก็ยังฮิตอยู่คือคู่กรรมใช่ไหมครับนะเกิดมาเพื่อจะเป็นคู่กรรมกันประมาณนี้นะครับเป็นชดใช้กรรมเก่าบางคนมีความเชื่อว่ามีเพียงชาติเดียวใช่ไหมครับเกิดมาเพื่อทำงานและเพื่อสร้างความสุขให้กับตนเอง นะ หรือเราเกิดมาเพื่อผู้อื่น พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ใน3อย่างนี้ เราเกิดมาเพื่ออะไร พี่น้องครับขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้ในสุภาษิต17ข้อ17ได้กระตุ้นเตือนความคิดเราว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็น ชดใช้กรรมเก่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะ ทำงานทำงานทำงานและกอบโกยและหรือเพื่อสร้างความสุขให้กับตนเองแต่เราเกิดมาเพื่อวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งคือ เพื่อที่จะรักกันและกันดังที่พระองค์ทรงรักเราดังที่พระเยซูคริสต์เกิดมาเพื่อเราทั้งหลายทุกคนนั่นเองคำสอน ของพระเยซูคริสต์ได้พูดไว้เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ในมัทธิวบทที่5บทที่25ข้อ35ถึง46ได้กล่าวชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะว่าเมื่อเราหิวท่านทั้งหลายก็ได้จัดหาให้เรากินเรากระหายน้ำท่านก็ได้ให้เราดื่มเราเป็นแขกแปลกหน้า ท่านก็ได้ต้อนรับเราไว้เราเปลือยกายท่านก็ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่มเมื่อเราเจ็บป่วยท่านก็ได้มาเยี่ยมเอาใจใส่เรา เมื่อเราต้องจำพันธนาการท่านก็ได้มาเยี่ยมเราเวลานั้นบรรดาผู้ชอบธรรมและจะกราบทูลว่าพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ทรงหิวหรือทรงกระหายน้ำ และได้จัดมาถวายแด่พระองค์แต่เมื่อไร ที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ทรงเป็นแขกแปลกหน้าและได้ต้อนรับไว้หรือเปลือยกายและได้สวมฉลองพระองค์ให้แต่เมื่อไร ที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ป่วยหรือทรงจำอยู่ในพันธนาคารและได้มาเฝ้าพระองค์นั้นแต่เมื่อไร พี่น้องครับ นี่คือคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้สอนเรา และพระองค์ก็ทรงตรัสอีกต่อไปว่าและพระมหากษัตริย์ตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าซึ่งท่านได้กระทำแก่ผู้ใดผู้หนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไร ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วยพระองค์ได้ทรงตรัสแก่บรรดาผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายพระหัตถ์ของพระองค์ว่าท่านทั้งหลายผู้ต้องสาปแช่งสาปจงถอยไปจากเรา เข้าไปอยู่ในไฟซึ่งไม่อยู่เป็นนิจซึ่งเตรียมไว้สำหรับมารร้ายและสมุนของมันนั้นเพราะว่าเมื่อเราหิวท่านมิได้ให้เรากิน เราก็หาน้ำท่านไม่ได้ให้เราดื่มเราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ไม่ได้ต้อนรับเราไว้เราเปลือยกายท่านก็ไม่ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่มเราเจ็บป่วยและต้องจำอยู่ในพันธนาคารท่านไม่ได้เยี่ยมเรา พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้กระตุ้นเตือนความคิดของเราที่พระองค์ทรงกำลังอธิบาย ให้เห็นความจริงว่า ชีวิตของเราเกิดมาเพื่ออะไรและพระองค์ตรัสอีกต่อไปว่าท่านทั้งหลายจะทูลเขาทั้งหลายจะทูลว่าพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ทรงหิวหรือทรงกระหายน้ำหรือทรงเป็นแขกแปลกหน้าหรือเปลือยกายหรือประชวรหรือต้องอยู่ในธรรมนาการข้าพระองค์ไม่ได้พบพระองค์แต่เมื่อไหร่ เมื่อนั้นพระองค์ตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าซึ่งท่านไม่ได้กระทำ แก่ผู้ต่ำต้อยที่สุดสักคนหนึ่งในพวกนี้ ก็เหมือนท่านไม่ได้กระทำแก่เราด้วยและพวกเหล่านี้จะต้องออกไปรับโทษอยู่เป็นนิจแต่ผู้ชอบธรรมจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับ คำสอนของพระเยซูคริสต์นั้นลึกซึ้งมากทีเดียว พระองค์กำลังบอกความจริงให้กับผู้ฟังให้เข้าใจถึงชีวิตที่เราได้เกิดมา เพื่อที่จะ ดูแล ช่วยเหลือ กันและกัน ดังนั้นเองฝ่ายศาสนกิจ ของโรงพยาบาลหรือฝ่าย PC หรือ Holistic Care จึง ย้ำเตือนเรื่องนี้เป็นอย่างมากทีเดียวเราต้องไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่เจ็บป่วยเราต้อง ไปหาเขา อภิบาลเขา และ ดูแลเขาดังที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นสอนให้กับเราทั้งหลายทุกคนนั้น และเราผมก็เชื่อได้ว่าทุกคนที่ทำงานโรงพยาบาลไม่ว่าเป็นคุณหมอพยาบาลเจ้าที่ทุกฝ่ายก็กำลังทำงานของพระองค์ พี่น้องครับลูกของพระเจ้าเราควรทำตัวให้สมกับการที่เราเป็นลูกของพระเจ้า ให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับผ่านชีวิตของเราผ่านมือของเรา ผ่านความพูดของเราผ่านหูผ่านตาของเราที่จะไปถึงคนที่น้อยด้อยโอกาสหรือน้อยโอกาสในที่เราได้พบเจอนั้นพี่น้องครับ การใช้เวลาที่คุ้มค่าที่สุดในโลกนี้ และในชีวิตนี้ สิ่งสำคัญนะครับที่อยากจะให้เรา ได้ข้อคิดในวันนี้ก็คือการใช้เวลากับพระเจ้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระเยซูคริสต์ ดังพระวจนะของพระเจ้าเขียนว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์การตายก็ได้กำไร นั่นเองเมื่อเรามีอาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ท่านมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เพื่ออะไร ปฏิบัติรับใช้องค์พระเจ้าเพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะที่ผมได้อ่านไปคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะพี่น้องครับ เรา เกิดมา ขอให้เราเกิดมาอย่างคุ้มค่าในโลกนี้และชีวิตนี้ใช้เวลากับพระเจ้า ในการปฏิบัติรับใช้องค์พระเจ้าและอันที่สองทำตามที่พระองค์ทรงบัญชาก็คือจง รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ดังที่พระเยซูคริสต์ได้สอนเราเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ กลับมาโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน โรงพยาบาลคริสเตียนเกิดขึ้นเพื่ออะไร วันที่3 ธันวาที่จะถึงก็เราก็จะมีการ ฉลองครบ6รอบ72 ปี ของการก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนโรงพยาบาลคริสเตียนเกิดขึ้นเพื่ออะไร หมอแวว ได้ มาเมืองไทย มาเพื่ออะไร ท่านมาเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงไหม ท่านมาเพื่อที่จะต้องการเกียรติยศชื่อเสียงของท่านไหม ท่านต้องการที่จะมีอำนาจไหม และท่านต้องการเงินทองไหม ทั้งสี่อย่าง หมอแววท่าน ไม่มีวัตถุประสงค์ในเรื่องนี้ แต่ท่านมาเพื่อทำพันธกิจ mission ที่เรากำลังตอบสนอง ต่อยอด สานต่อ ในพระมหาบัญชาของพระเจ้าที่ทรงให้กับเราทั้งหลายไว้ นะอย่างเช่น vision ของโรงพยาบาลใช่ไหมครับเราเป็นโรงพยาบาลที่รักษาพยาบาลเป็นบริการให้เป็นเลิศในระดับสากลสิ่งนี้เราก็ต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องอีกหน่อยเราก็จะมี telemedicine ใช่ไหมครับอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้กำลังพัฒนาเรื่อง CCU ห้อง CCU นะกำลังพัฒนาเรื่อง ผมเองก็ เป็นกรรมการได้ดูการซื้อข้าวซื้อของซื้ออุปกรณ์แล้วหลายอย่างก็ราคาแพงไม่น้อยนะครับแต่สิ่งที่เราต้องพัฒนาและพัฒนา ทั้งคนด้วยนะส่งคนไปเรียนเพื่อจะกลับมาทำงานนะพัฒนาอาคารสถานที่นะพัฒนาการรักษาพัฒนาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งเรากำลังพัฒนาไป แล้วก็มี mission หรือพันธกิจก็คือรักษาพยาบาลให้มีคุณภาพเพื่อสำแดงความรักของพระเจ้า เห็นไหมครับผมก็เวลาผมไปดูพยาบาล ประชุมกันหรือฟังรายงานต่างๆเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านก็ฟังโอ้โหผมเราทำงานหนักมากทีเดียวนะครับผมเองก็รู้สึกภูมิใจ ใน BCH ของพวกเราทุกๆแผนกทุกๆส่วนนะครับที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแรงพลังแรงความคิดทุกอย่างเพื่อ ทำการ ตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้าใช่ไหมครับที่เราจะ ให้มีความเป็นเลิศนะมีการพยาบาลที่ดีเลิศนะครับและสิ่งสำคัญนะครับ ที่ BCH เรา ต้องทำก็คือ best practice Christ command ก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองการดูแลด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเราได้มาเกิดมานะเราได้เกิดมา72 ปีแล้ว แค่นั้นเองส่วนเราทั้งหลายที่ เกิดมานานแล้วนะครับนะฮะ เรา อยากหนุนใจเราทั้งหลายนะครับเพื่อนๆชาว BCH ทุกคนนะครับอย่าท้อใจบางครั้งเราทำงานแล้วก็มีปัญหาเหมือนพระเยซูคริสต์ทำงานเนี่ย พระองค์ทรงเจออุปสรรคปัญหาใช่ไหมครับแต่ โฟกัสของพระองค์นะฮะจุด ใหญ่ของพระองค์นั้นไม่หายไปนั่นคือการนำมนุษย์คืนดีกับพระเจ้า ให้เขาได้รับการรักษาทั้งกายและจิตใจ เช่นเดียวกันครับชีวิตของเรา ให้เรามีความภูมิใจที่เราได้เกิดมาผมเองผมเคยเป็นพยานหลายครั้ง ผมเองตอนเด็กๆตอนเป็น วัยรุ่นเนี่ยก็ ไม่ค่อยภูมิใจตัวเองที่เกิดมาเลย นะไม่ค่อยภูมิใจในชื่อของตนเองเลย ทำไมชื่อ ไม่เพราะเลย นะ พี่ชื่อก็เพราะน้องชื่อก็เพราะพี่สาวชื่อก็เพราะ แต่ผมนี่ชื่อไม่เพราะเลย นะ พี่ชายชื่อวิมลพี่สาวชื่อสมพิษน้องชายชื่อสุธรรมแต่ผมชื่อประสาท โอ้ยผม เซ็งเลยนะฮะแล้วก็ชื่อนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกติดกับพี่น้องครับติดกับตัวเอง นะติดกับในความคิดของตัวเองว่าตนเองเกิดมา ไม่มีค่าอะไร แม่พ่อก็ยังตั้งชื่อไม่ดีลักษณะนั้นแต่เมื่อผมเองมารู้ความจริง ว่าทำไม พ่อแม่ จึงตั้งชื่อให้ประสาท ก็ทำให้ ความคิดของเราเปลี่ยนแปลงไป โฟกัสของเราก็เปลี่ยนแปลงไปพี่น้องครับ อย่าให้เราติดกับบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เราเกิดมาแบบไม่คุ้มค่าสิ่งนั้นคือความคิดของเรา นะฮะสิ่งนั้นคือความคิดของเรา ขอพระเจ้าทรงช่วยเรา นะสุดท้ายนี้ผมก็มีเรื่องสั้นๆซึ่งอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเช่นเดียวกันเป็นเรื่องของเยเรมี นะถ้าใครสนใจอันนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้แล้วเพื่อเราจะเป็นการบ้านไปอ่านต่อเยเรมีนี่นะฮะเขาก็เป็นผู้รับใช้ที่เจ้าน้ำตา และพระเจ้าก็ใช้เยเรมีให้ไปบอกคนอิสราเอลที่ตกเป็นทาสที่บาบิโลน แต่เยเรมีเนี่ยก็ ถูกใส่ร้ายถูกรังแกถูกฆ่าตาย นะและเยเรมีก็รู้สึกรันทดตัวเองว่าทำไม ตัวเองเกิดมา เยเรมีก็อ่านบอกไว้ในเยเรมี20ใช่ไหมครับขออย่าให้วันที่ข้าพเจ้าเกิดมานั้นรับพร อย่าให้วันมารดาของข้าพระองค์เกิดคลอดข้าพเจ้าได้รับพรขอให้ชายผู้นั้นถูกสาป คือคนที่เขานำข่าวไปบอกบิดาข้าพเจ้าว่าบุตรชายคนหนึ่งเกิดมาแก่ท่านแล้ว อันกระทำให้บิดามีความยินดีมากขอให้ คนนั้นเหมือนกับบรรดาเมืองซึ่งพระเจ้าทรงคว่ำเสียและมิได้ทรงกลับพระทัยขอให้เขาได้ยินเสียงร้องให้ ช่วยร้องให้ช่วยเหลือในเวลาเช้าและให้ได้ยินเสียงโวยวายในเวลาเที่ยงเพราะเขาไม่ได้ฆ่าข้าพเจ้าเสียตั้งแต่ในครรภ์ เห็นไหมฮะ เยเรมีก็รู้สึกรันทดใจถ้าตายเสียอยู่ในครรภ์ดีกว่านะให้มารดาข้าพเจ้าเป็นหลุมฝังศพของข้าพเจ้าเถิด ให้ครรภ์นั้น และครรภ์นั้นจะได้โตอยู่เป็นนิจทำไมข้าพเจ้าจึงออกจากครรภ์มาเห็นความลำบากทุกข์ความลำบากและความทุกข์และวันคืนข้าพเจ้าก็สิ้นเปลืองไปด้วยความอับอาย นี่คือชีวิตของเยเรมีครับ แต่พี่น้องครับเยเรมีได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่เกิดมานั้นเขาเกิดมา เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อตนเอง แต่เขาเกิดมาเพื่อสำแดงความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลือกและให้เขาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์แม้ว่าเขาจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้เยเรมีได้เห็นความจริงนั้น เยเรมีจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงความคิด พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงช่วยเราอวยพรเราทั้งหลายทุกคน ที่เรา ตระหนักอยู่เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อ อะไร ในวันนี้ ให้คำหวังว่าจะเป็นคำตอบให้กับเราทั้งหลายทุกคน นะครับที่เราจะมีความภูมิใจที่เราอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่เราเกิดมาเป็นคน ที่เราเกิดในครอบครัวของคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ที่รักเรา และ เราจะดูแลเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงคำทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งกระตุ้นเตือนความคิดของคำทั้งหลายที่คำทั้งหลายจะตระหนักว่าคำทั้งหลายเกิดมาเพื่ออะไร วันนี้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรของพระองค์ขออวยพรมายังพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมนมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่กำลังฟังพระวจนะของพระองค์ให้เต็มไปด้วยพระพรของพระองค์ ขอสิทธิ์กับเพื่อนร่วมงานทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ทุกแผนกทุกส่วนทุกวอร์ด ทุก จุดในโรงพยาบาลให้ได้รับพระพรจากองค์พระเจ้าในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ในการสำแดงความรักของพระองค์ในการดูแลพี่น้องที่เจ็บป่วย และสิทธิกับพี่น้องที่เจ็บป่วยเช่นเดียวกันที่จะรับพระพรจากพระองค์ในการรักษาเยียวยาผ่านมือหมอตาหมอหูหมอที่จะเป็นพระเนตรพระกรรณของพระองค์และยาทุกเม็ดทุกขนานที่ได้ให้กินได้ฉีดนั้นเป็นโอสถที่พิเศษเสริมสร้างร่างกายของพี่น้องที่เจ็บป่วยในโรงพยาบาลให้หายดีและสามารถกลับบ้านดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังมีความหมายต่อไป ขอมอบประเทศชาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมอบสังคมโลกและ ครอบครัวของทั้งหลายไว้ในการทรงนำปกป้องของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เทียบห่วงน้ำกระแสชม ฟอกล้างดวงกระมล ปุถุชน พ้นลาคี อา เมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในการทำงานในวันนี้ครับสวัสดีครับ